ให้เท็กซัสด้วย
โอ้โหเกือบไปแล้วนะโอ้ถ้าตอบนี่ได้70แล้วนะ โหตอบผิดก็น่าจะเข้ารอบได้มึงนะ
อืม มันต้องลังเลมันต้องลังเลเพราะว่าไอ้ที่เปิดตอนแรกเนี่ยมันไม่เห็นหูด้วยไง เออ มันไม่เห็นหูด้วยถ้าเห็นมันก็เห็นเป็นแค่เศษขาวๆ
โอ้โห
เศษขาวๆเหมือนเงาสะท้อนซึ่งเกโทสก็มี
เอาแล้วนะครับต่อไปนะหมวดสุดท้ายแล้วนะทำคะแนนสูงจริงๆเลยนะครับ65คะแนนนะดูซิว่าหมวดคุณสมบัติตรงนี้นะครับจะได้ไปเท่าไหร่นะ
มันเลย
คิดว่าจะผิดไหม
เอาให้ได้75เหมือนเดิมพอ
โอ้โห75เหมือนเดิมด้วย แล้วถ้าเปิดอันเดียวแล้วรู้อ่ะ
ถ้าเปิดอันเดียวรู้ก็
ก็ตอบ
ขอโทษนะที่ต้องคะแนนเยอะขึ้นหน่อยนะ
ต้องคะแนนเป็น90เลยนะ ถ้ารู้เลยหรือจะลุยก็แล้วแต่นะครับสิ่งที่เป็นคำถามนะครับก็คือให้ นะคุณสมบัตินี้นะครับคือโอเปอเรเตอร์นะครับชื่อว่าอะไรครับ
โอเปอเรเตอร์คนเลยห้า
หมายเลข5เลยนะครับ
อืม
ต่อได้เปล่า
ห้า ห้าเลย
นะโอเปอเรเตอร์ตัวนี้นะครับปรากฏในบทแฟนพันธุ์แท้กับความเร็ว3วินาทีครับ
3 วิมีใครบ้างวะครับเลื่อนขึ้นป้า
1 ใน 25 ครับ
อย่างนี้ บีบจาก25บีบมาเหลือ25ตัวจาก100กว่าตัวได้โอเคดีขึ้นช่วยได้เยอะเลย
หรือตัดเสียงตอบได้นะฮะ
อืม
65 คะแนนนะฮะดูซิว่าทำสูงนะดูซิว่าหมวดสุดท้ายนะครับจะเท่าไหร่ครับ
สอง สองต่อสองต่อ
อะไรอ่ะเปิดเลยเหรอ
ลังเลที่จะเปิดสองต่อ
ตั้งเลยที่จะเปิดนะเปิด2นะครับ หมายเลข2นะครับ
จะไป จะพยายามให้ได้75เหมือนเดิมทีจะได้สบายหน่อย
อ๋อเหรอโอเปอเรเตอร์ตัวนี้ครับมีชื่อ3พยางค์ครับ
สามพยางค์โอเคมีใครบ้าง
ตัดอะไรไปบ้างครับเหลืออะไรบ้างตอนนี้
มีคอนฟูเมอร์โมติมา
เดี๋ยวนะให้ทุกคนนะทางผู้ชมนะได้เล่นไปด้วยนะ
สิบ คอนวิชั่น เอลิเซียม ดีฟคัลเลอร์ไนติงเกลโดเบอร์แมนมารันท่า แองเจลิน่ามี10เอ้ยมี11ฮิบิคัต11คน ตอนนี้เหลือ85 คะแนน
ในใจอยากจะตอบใครบ้างไหม
ในใจเหรอในใจอยากจะตอบ แองเจลิน่าในใจนะ
ในใจอยากตอบแองเจลีน่านะครับทั้งที่แองเจลีน่ามี 4ตัวนะมี4พยางค์นะครับ
อ่า เอ้ยเออแองเจลิน่าสี่เออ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 สมอง โอ้อ่ะโอเคสามพยางค์ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีอยู่สี่ โอเค ฮิบิคัต เออฮิบิคัต มาเลนท่า มาเลนท่าโดเบอร์แมน ไนติงเกล
ตอบถูกนะ
ดีพัน แลนเซตสองเออแลนเซตสองเอลิเซียม
85 คะแนนนะครับสูงมาก
คอน ชั่น
ถ้าตอบถูก
แอดดอปโมติมาเพอร์ฟูเมอร์
ในใจอยากตอบอะไรไหม
ไม่ ไม่ลังเลที่จะเปิดต่อ ถ้าในใจตอนนี้นะในใจตอนนี้นะ ในใจตอนนี้ แลนเซตสอง
โอ้โห
เออในใจตอนนี้แลนเซตสอง สามอ่ะ
เปิดนะเปิด3นะครับหมายเลข3นะครับออกมาเป็น
90 85เหลือ80คะแนน
โอเปอเรเตอร์ตัวนี้ครับเป็นสาย caster ครับเอาแล้วนะครับ
แคสเตอร์โอเคเลย เพอร์ฟูเมอร์เป็นเมดิก โมติมาแคสเตอร์หนึ่งและคอนวิคชั่นการ์ดเอซิดอกสไนเปอร์ดีฟคัลเลอร์ ดีฟคัลเลอร์ไอ้นี่ ซัพพอร์เตอร์ไนติงเกล ไนติงเกลเป็นเมดิกโดเบอร์แมน เป็นการ์ดแวเลนท่าการ์ด อีพิคัตเมดิกแคสเตอร์โมติมาครับผม
ตอบไหม
โอเคทีคะแนนเยอะขึ้นหน่อย5คะแนนคงไม่ว่า
ตอบถูก80คะแนนสูงเลยนะครับเข้ารอบด้วย และพี่มั่นใจว่าตัวเองจะเข้ารอบด้วยเพราะคะแนนสูงมากๆนะแล้วตั้งแต่เล่นรุ่นหนึ่งถึงรุ่นนี้มาไม่มีใครเข้าหลัก8ได้เลยนะครับ ไม่มีใครเลย
โอ้
และจะเป็นคนแรกด้วยที่ได้8หลัก8นะ
80 พอดี อืม
และจะเป็นคนแรกหรือคนเดียวด้วยที่เข้าหลัก8แล้วพี่มั่นใจด้วยว่าจะเข้ารอบ
ว้าว
แล้วไม่มีใครสูงกว่านี้แล้วเต็มที่คือ 60 70พร้อมนะครับ
อืม โอเค โอ้
ตอบครับ
พร้อมโมติมาครับ
ตอบแล้วนะครับ
โมติมา เดียวที่หนึ่งในใจของผม
อยากดูคำตอบไหมตัดครับ ตัดครับ
จัดมา
แล้ว
จัดมา
ก็
จัดมาจัดมา
ดูคำตอบเดี๋ยวมา
จัดมา
มาดูคำตอบเดี๋ยว
จัดมา
มาเรามาดูคำตอบนะครับ มาดูคำตอบมา
เฮ้ย
มาดูคำตอบดีกว่ามา
เฮ้ยเดี๋ยวบัคเคียโมโน
มาดูคำตอบดีกว่ามา ตอบนะครับ
ไปครับเตอร์ไอ้ยชิป ชิปชิปคุณชิปหายไปแล้ว มีสกายไฟด้วยดีกว่า
เอายัง ตอบนะครับ เอายัง ตอบไปแล้วนะครับเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับโมติมานะครับออกมาเป็นออกมาเป็น
กัดฟัน กัดฟัน กัดฟันกัดฟันกัด
โมติมา โอ้โห นะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับ15คะแนนนะครับโอ้โหเมื่อกี้มีพูดมีใครฮะสกายไฟหลุดเข้ามาด้วยนะครับสุดท้ายนะ
สกายไฟเออ
เป็นโมติมานะครับ
หลุดมาสุดท้ายเลย
นะโอ้โห
นางฟ้าของผม อืม
มาดูที่เหลือก่อนไหมฮะ ที่เหลือนะครับ โอเปอเรเตอร์ในนี้นะครับเป็นหนึ่งในเพนกวินโลจิสติกครับโอ้โห
เออ ถ้าเพนกวินโลจิสติกกับในหมวดสามวิจะมีอยู่สองคำตอบก็คือเป็นโมติมากับเท็กซัสเออ
โอ้โห
ใช่ เดี๋ยวพี่นุกพี่นุก
และ ว่า
แต่ถ้าอันนี้ตามข้อมูลในเกมนะที่ผมหาที่ผมจำได้แม่นเลยก็คือ โมติมาไม่ได้อยู่เพนกวินโลจิสติกแค่มีความสัมพันธ์กับเอ็กเซียคนเดียว
<laughs> แต่มัน
อืม
ต่อไปนะครับ คุณสมบัติที่ 4 นะครับโอเปอเรเตอร์ตัวนี้นะครับเคยปรากฏในบทแฟนพันธุ์แท้กับคุณสมบัติครับ
เปิดกระบาลเปิดกระบาลเปิดกระบาลข้อนี้ไม่ช่วยอะไรเลย ข้อนี้ไม่ช่วยอะไรเลย
มาอีกแล้วนะไอ สุดท้ายนะครับเขาทำได้นะครับ รวมแล้วนะเป็น 80 คะแนนนะครับโอ้โห
เฮ้ย
นะไม่น้อยนะถือว่าเยอะมากด้วยนะและเข้ารอบด้วยนะคิดว่าจะเข้ารอบด้วย นะครับโอ้โห ทำไปได้ยังไงนะเราก็อึ้งนะ อุตส่าห์จะหาคำถามที่มันยากแล้วนะและพี่คิดว่า
ทำไปได้
นะไอหมวดถามตอบเราจะตอบผิดด้วยนะและพยายามที่จะเอาคำถามที่มันยากมากนะฮะ สุดท้ายก็เอาไม่พ้นนะรวมแล้วนะคะแนนสูงมากๆเลยนะครับ
อืม
นะ80 คะแนนครับ
เฮ้ย
โอเคสิ่งที่ นะก็จะเป็นของอาร์มใช่ไหมเป็น Arcaea นะของณัฐพันธ์เป็น Arcaea นะอันดับโพนี่อยู่อันดับที่5นะก็คือจะเป็นหนึ่งตัวเต็งที่จะเข้ารอบชิงแน่นอน นะ
ได้เป็นตัวเต็งแบบงง
ได้เป็นตัวเต็งแบบงงๆนะ เดี๋ยวถามก่อน เห็นโอม80โอม Arknights 80แล้วคิดไง
ๆไม่คิดไงฮะต้องทำตัวให้ชิวๆไว้ฮะเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นเกินไป
เอาดีเอาว่ะเอาว่ะ นะ เอาละ และ จะเริ่มเลยนะ จะเริ่มเลยนะ จะเริ่มเลยนะ
ครับ
หมวดแรกท่านเทพก็
ครับ
ท่านพี่เอกก็ดูไว้แล้วกันว่าเล่นยังไงนะถ้ามั่นใจก็สามารถลงได้นะผมปิดรับสมัครวันที่31ธันวาคม2563นะปิดธันวาเนี่ยแหละ นะ สิ่งที่จะได้ดูต่อไปเนี้ย
โอเค
นะ หรือสิ่งที่อาร์มจะได้ฟังก็คือเพลง นะเพลงจะเริ่มเล่นและจะให้อาร์มบอกว่าเพลงนี้ชื่อว่าอะไร
ฮะชื่อว่าอะไร <laughs> อ่า อ่าโอเคครับ
นะ ถ้าพร้อมแล้ว3 วินาที ลืมหาเวลาก่อน
ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้ก็ถ้าไม่ได้ก็ข้ามใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ให้พูดว่าข้าม อย่าพูดว่าตูหน้าฮีชีอิดอะไรไม่เอานะ
โอเคครับ <laughs>
ห้ามพูดคำอื่นห้ามพูด
นะ โอเค
ข้ามก็ได้ผ่านก็ได้เอาเบอร์เอาเลือกสักคำใดคำหนึ่งไม่ได้ไอ้พูดว่าข้ามไม่มั่นใจข้ามไปนะตอบถูกข้อละ1คะแนน นะถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งเพลงมาครับ
อ่า Good Take
ถูกต้องแล้วครับเอาแล้วนะครับโอ้โห1คะแนนโอเคไหมท่านเทพ อย่างนี้นะเล่นอย่างนี้นะ
โอเคครับ
โอเคต่อไปเป็นคะแนนที่2หาเพลงก่อน นะถ้ารอบชิงก็คือถ้าเป็นรอบชิงก็ฟังเพลงเหมือนกันแต่เสริมมาด้วยว่า อยู่ในระดับ future อะไรและ อยู่ในแพ็คอะไร3คำตอบเลยนะเนี่ยในรอบชิงอะ
โอ้โห สามคำตอบ
ต่อไปเป็นข้อที่2ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่2เอ้ยเดี๋ยวบอกก่อน เพลงจบเวลาจะเริ่มเดินโอเค
ครับ โอเคครับ
อย่าปล่อยละเลยผ่านไปนะเพลงที่2
เดี๋ยว
เอา
ขอถามก่อนอย่างหนึ่งครับ
ได้
อ่า ถ้าเพลงยังไม่จบนี่ตอบเลยนี่มันได้เหมือนกันใช่ไหม
ตอบได้ตอบได้
โอเคครับ
แต่อย่าผิดนะผิดจบเลยนะ
โอเคครับ
หรือบอกนั่นเทไปถ้าผิดจบเลยนะแค่ไหนแค่ไหนแค่นั้นเพลงที่2มาครับ
Infinity Heaven
ถูกต้องแล้วครับเอาแล้วนะครับโอ้โห2คะแนนแล้วนะครับ
ลิ้นพัน ลิ้นพัน Infinity กับพูดไปถูกแล้ว
Infinity Heaven นะ นะครับต่อไปเพลงที่3แล้วนะครับเพลงที่3แล้วนะ เอายัง
ครับ
เพลงที่3นะครับ
เอาแล้วครับ
มาครับ
Black Lotus ครับ
ถูกต้องนะครับเอาแล้วนะครับโอ้โห3คะแนนแล้วโอ้โหไม่ยากนะ ถือว่าทำการบ้านมาอย่างดีต่อไปเพลงที่4นะครับ เอาเลยลุยเลยหรือมีอะไรอธิบายก่อนไหมเพลงนี้เป็นอะไรบ้างไม่มีใช่ไหม หรือมีอะไรอธิบายก่อนไหม <laughs> ช่างมันเถอะเพลงที่4เถอะ อันธพาลอยู่เปล่า เน็ตกาก รอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงไหนๆก็ไหนๆดื่มน้ำก่อน เนี่ยเนาะผมต้องมานั่งตะโกนเนี่ย แล้วผมก็จะคอแหบ เป็นไงไม่ดีเหรอเน็ต
ไม่
พร้อมยังคะแนนที่4นะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วคะแนนที่4นะครับ มาครับ
อ่านข้ามครับ
ข้ามโอ้โห
อะไรนะ อะไรนะ
เพลง
เมดาลิซาอะไรสักอย่างนี่แหละ
ท่านเทพได้ไหมฮะ ตอบได้ตอบได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้ด้วย
ฮะ
ตอบแทนได้ เพลงอะไรฮะได้ปะเพลงนี้
โมเดลลิสต้า
ถูกต้องแล้วครับ
เอ้ยวัวเดลิต้าเฮ้ยนี่จำชื่อไม่ได้
ข้ามไป1นะ เพราะฉะนั้นคะแนนสูงสุดที่จะได้ก็คือ24คะแนนนะครับ
เกือบปล่อยเกือบปล่อยไปแล้ว เกือบปล่อยแบบไม่ได้พูดข้ามไปแล้ว
นะอย่าพลาดนะ อันนี้ให้อาร์มตอบคนเดียวก่อนนะ
ครับ
หลังจากที่อาร์มข้ามแล้วท่านเทพจะเล่นด้วยก็ได้ นะ แต่รอให้อาร์มข้ามก่อนนะ เพลงที่5นะครับ คะแนนที่4นะครับ เพลงมาครับ
Extreme Crisis
ถูกต้องนะครับ เอาแล้วนะครับ โอ้โห4คะแนนแล้ว ไม่เป็นไรหนไทยยาวไกล
<laughs>
เพลงนี้เป็นไงครับเนี่ยเพลงนี้เป็นไงฮะ
พี่เปิดฟังเพลง
เป็นไงฮะ ลักษณะเด่นของเพลงนี้ยังไงฮะ
นิ้วพันครับ
นิ้ว <laughs> นะแต่ว่าเป็นอินโนมารีของ ไปไหนบ้าง เพลงนี้
ของ Silver Lady ในแพ็ค Vicious
นะ
Library อะไรสักอย่าง
โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่6นะ คะแนนที่5นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเพลงนะครับ มาครับ
อ่าเดี๋ยวอาวันเอฟวันอี33ครับ
ถูกต้องแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้โห
เกือบพูดแดนทาเลียนไปแล้ว
แต่ทันเรียกนะพูดมาปุ๊บผิดเลยนะ
เกือบพูดไปแล้ว
ผิดเลยนะ ถ้าเป็นแต่ทันเลียนนะ โอ้โห เกือบไปแล้วนะ
เกือบไปแล้ว
อย่าโดนหลอกนะครับต่อไปเป็นเพลงที่7นะ
ดึง
พยายามถูกแรกๆเอาไว้ก่อนนะ เพราะหลังๆจะยากนะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่7นะครับ พร้อมแล้ว เพลง7นะครับ มาครับ
อ่าข้ามครับ
ข้ามโอ้โหอีกแล้วนะโอ้โห
เพลงอะไรวะ
ข้ามอีกแล้วนะ
อ๋อวาฮาร่าซีโร่
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห นะ
เพื่อความชัวร์เราต้องข้ามก่อนนะ
นี่แหละแม่งเลยสูงสุดที่ได้คือ23คะแนนนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่8นะเพลงที่8นะครับ พร้อมนะ ตั้งสติดีๆนะครับ เพลงที่8นะครับ
ครับ
มาครับ
สกาเลตแลนซ์
ถูกต้องแล้วครับ โอ้โห นะฮะ โอเคนะครับ6คะแนน อุ้ยกดผิด <laughs> กดผิด <laughs> ไปเล่นซ้ำทำไมเดี๋ยว ไปเล่นซ้ำทำไมก่อน
เบอร์
เอางี้แล้วกันอ่ะเพลงที่9เอายัง คะแนนที่ 7เพลงที่9นะ
ครับ
เพลงที่9นะครับ มาครับ
โวแวนคูเชอร์ครับ
ถูกต้องแล้วครับ เอาแล้วนะครับ โอ้โห7คะแนนแล้วนะครับ โอ้โห พุ่งมาอย่างเดียวแล้ว ชี้นิ้วได้นะ ชี้นิ้วได้นะ อธิบายได้นะ ว่าเพลงนี้เป็นยังไงนะ อธิบายได้เลยนะ
คนขายพิซซ่าครับ
<laughs>
<laughs>
คุณขายพิซซ่า
คนขายทาโกยากิ
ท่านเทพว่าไงครับเพลงนี้เป็นไงฮะ ไม่รู้เรื่อง
ฮะ
ขำนั่น
มัว แต่ตั้งใจฟัง
อ๋อโอเคโอเคโอเคงั้นฟังต่อไปแล้วกัน นะเพลงที่10นะครับ เพลงที่10นะครับพร้อมแล้วเพลงที่10นะครับ
ไป
มาครับ
อ่า ดอฟเฟอร์
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว
นะมีหลุดนะมีมึนติดๆนะเกิดอะไรขึ้นครับ
เกือบไปแล้ว ในหัวคิดไปปุ๊บ ไม่เสร็จหรือเปล่าวะ แล้วปากมันพูดไปว่าโซเฟอร์
โอเคนะครับไปต่อไปนะครับเพลงที่11แล้วนะ
เกือบไปแล้ว
เข้าคะแนนที่9นะครับถ้าพร้อมแล้ว เพลงที่11นะครับ มาครับ
Solitary Dream
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห นะเอาแล้วนะครับ9คะแนนตรงนี้นะครับเป็นไงฮะเพลงนี้
ฟังจนขึ้นใจ
ฟังจนขึ้นใจเลยเหรอ
ฟังจนขึ้นใจเลยฮะ
อ่ะเดี๋ยวขอ
ใช่
โอ้โหพี่ร้องเพลงนี้ว่าอะไร ลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
มากาโรนี
<laughs>
<laughs>
โอเคแค่นั้นพอ ต่อไปเข้าคะแนนที่10นะถ้าได้20คะแนนถือว่าดีมากเลยนะ โอกาสทำ70
ครับ
80นี่ได้อยู่นะต่อไปเป็นเพลงที่10 10อะไร12นะครับ เพลงที่12นะครับ มาครับ
อิสนะครับ
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห12นะได้10คะแนนแล้วนะครับรุ่น รอบออดิชั่นได้เท่าไหร่
เราออดิชั่นได้ประมาณ10
12
12 13มั้ง
12เอาให้เกิดให้ได้เลยนะเอาให้เกิดให้ได้เลยนะครับไม่ต้องพูดแล้วเพลงนี้แม่งนิ้วไขว้นะบอกเลย
ประมาณนี้แหละ <laughs>
<laughs> เกลียดเพลงเหี้ยๆนี้ต่อไปเพลงที่13นะครับเอาผมแล้วเพลงที่13นะครับ ไปครับ
อ่าข้ามครับ
ข้ามหูย
อะไรวะ
Fairy Tail
ถูกต้องแล้วโอ้โห
อะไรเทลเทล
น้องงุยตอบได้ครับ
ฮะ ผมลืมชื่อ
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับเป็นอะไรครับ
มันจำดนตรีได้อะแล้วก็ ใช่เพลงของซาคุโชไหมแต่ผมลืมชื่อ
โอ้โห
Fairy Tail
นะสูงสุดจะได้22คะแนนนะครับ
<laughs>
ต่อไปเพลงที่14นะโอ้โหเพลงง่ายๆเอง นี่ผมพี่เชื่อว่าทุกคนต้องเล่นเพลงมัน ไอ้ Fairy Tail เนี่ยใช่ไหมใช่ไหมท่านเทพ
Fairy Tail
ใช่ใช่
นะฮะทุกคนต้องเล่นนะฮะ
ไป
เราไม่ได้เล่นเหรอ
อ๋อ ผมไม่ค่อยเล่นเพลงเลเวล7ผมไม่ค่อยเล่นเพลงเลเวล7แล้วเดี๋ยวนี้
เพลงมือใหม่เลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค ไปช่างมันเถอะสูงสุดจะได้ 22คะแนนนะครับต่อไปเป็นคะแนนที่14นะครับเอ้ย
ส่วนมากไปแต่10กับ 10บวก
คะแนนที่11เพลงที่14นะครับถ้าพร้อมแล้วเพลงที่14นะครับ มาครับ
Let's go.
อ่า Cross Soul
ถูกต้องแล้วครับเอาแล้วนะครับ 11 คะแนนแล้วนะครับ
โอ้ยไอเพลงนี้ยิ่งไม่มีอยู่ด้วย ไอเพลงนี้ยิ่งไม่มีอยู่ด้วยดีนะไปเล่นฟรีโกสมา
โอ้โหเพลงไม่มีตอบได้เพลงที่มีตอบไม่ได้
<laughs>
<laughs> แปลกนะคนเรานะโอ้โห นะนี่ครับแฟนพันธุ์แท้นะครับ
อ่านหรือยัง
อันไหนไม่ได้ตอบได้นะครับโอเคนะครับต่อไปเพลงที่15แล้วนะครับแล้วหลังจากนี้เพลงจะยากแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงที่15นะครับคะแนนที่12นะครับพร้อมแล้ว
ครับ
มันคือตามที่อ่านหรือยัง
มาครับ
ข้ามครับ
ข้ามเลยนะฮะโอ้โหเพลงอะไรครับ
อ๋อใช่แพ็กมาทิซึมไหม
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
อ่า ไอทอนสโลนั่นนี่เอง
ท่อนสโลที่พี่กดไม่ได้แล้วแท็กลอสฟรีอ่ะ
<laughs> เบลอ
โอ้โหเอาแล้วครับต่อไปเพลงที่16นะ ตั้งสติดีๆ กลับไปได้นะครับเพลงที่16นะครับเพลง มาครับ
อ่า Particle Art
ถูกต้องแล้วครับเอาแล้วนะครับสติกลับมาแล้ว
อ่า ดีนะ ตอนกลับมาเล่นอยู่
โอ้โหเพลงกลับมาเล่นอยู่ด้วยนะฮะ17นะฮะ
ตอนกลับมาจากทัศนศึกษาได้เล่นอยู่ตรงบนรถ ถือว่าโชคดี
เอาละครับ17นะฮะยากแล้วนะยากขึ้นแล้วนะตั้งสติดีๆนะครับผิดจบเลยนะครับเพลงที่17นะครับ มาครับ
อันนี้ข้ามครับ
ข้ามไปเลยนะฮะ เพลงอะไรครับ
อันนี้เพลงอะไรวะ อันนี้ไม่รู้เลย
เจเนซิส
ถูกต้องแล้วครับโอ้โหท่านเทพเราตอบได้นะครับ
มันอยู่ในแพ็คไหน <laughs> นี่คือคำถาม
อยู่ในแผงอะไรครับท่านเทพแผงอยู่ในแผงอะไรครับ
แพ็คอาริเลวิชั่น
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห รู้ยันแผงเลยนะฮะ
แอมเบอร์
รุ่นหน้าลงเลยไหมครับ
อ๋อไอเพลง ที่แพ็คนี้ผมยังล็อกอยู่เลย
18นะครับ เพลง18นะครับเดี๋ยวนะมีคนทักมา แอบแม่ถ่ายอของแบงค์ อะไร อ่ะตอบหน่อยแป๊บหนึ่ง แหมอายเขาไหมเนี่ยต่อไป10อะไร18นะ จะเข้าคะแนนที่13นะครับ เอายัง
เอาแล้ว
สูงสุดได้กี่คะแนนวะ18นะครับไปครับ
Next to you
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห
อ่า
เอาละสติกลับมาแล้วนะ13คะแนนแล้วนะครับ
ตอน ตอน ดีนะที่เปิดฟังผ่านๆอยู่
โอ้โหเปิดฟังมันผ่านด้วยนะ อย่า
เปิดก็ได้
นะ อย่าประมาทนะครับ19แล้วนะครับมาดีแล้วนะครับ19นะครับ มาครับ
อ่าขอข้ามครับ
อะไรนะ
ข้าม
ข้ามโอเคโอเค ฟังจะฟังเป็นบลอสซัมนะ
ไอ้แพ็ค ไอ้แพ็คที่ผม แพ็ค Dynamic อ่ะผมรู้ว่าอยู่แพ็ค Dynamic แต่ผมลืมชื่อเพลง
ได้ไหมครับที่เหลือ
อีโวเทค
ถูกต้องครับ
มันได้อยู่ในแพ็ค Dynamic ไหม
อยู่ไดนามิกครับเพลงนี้
โอเคครับ
เพลงที่พี่ได้บ่อยๆอ่ะ
อ่าฮะ
โอเคนะครับต่อไปเพลงที่20นะฮะ เพลงที่20นะครับ
ครับ
พร้อมยังพร้อมแล้วนะ
พร้อมพร้อมแล้ว
สติกลับมาให้ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเพลงที่20นะครับเพลง มาครับ
อันนี้ขอข้ามครับ
ข้ามอีกแล้วนะครับโอ้โห
อันนี้ใช่ Different ไหมไม่แน่ใจ
ถูกต้องแล้วครับ ที่เฟรสนะ
เอ้า Different อันนี้ก็ไม่เคยเล่นฮะ
โอ้โห
ได้ไปเล่นแต่ในได้ไปเล่นแต่อยู่ในโอสุ
โอ้เพลงนี้ก็เคยเล่น
มา
เคยเล่นอยู่
ไม่เป็นไร21นะครับ ยังอยู่ในคะแนนที่13นะครับสูงสุดที่จะได้ก็คือ21
ครับ
22 23 24 25ถ้าได้หมดนี่จะเป็น18คะแนนนะครับถือว่าสูงอยู่นะฮะ
อย่างน้อยก็สูงกว่าครั้งแรก
เพลงที่ 21นะครับ 21นะครับ ไปครับ
นี่อันนี้โคโนสตาเซียส
ถูกต้องนะครับเอาแล้วนะครับโอ้โห
โอ้ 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 เอาไอท่อนนี้มาด้วย
เอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับ
ก็เกือบไปแล้ว
เอาแล้วนะครับ22นะ หรือยังมีอะไรก่อนไหม ไม่มีนะ22ดีกว่าเนาะ22นะครับ
ครับ
ใกล้หมดแล้วนะครับอีกไม่กี่เพลงนะครับ22นะครับ ไปครับ
Show me อะไรสักอย่างนี่แหละ Show me
ถูกต้องแล้วครับโอ้โห
Show me โอ้
หรือว่าอ่านว่าเซียวมิ
แล้วทำแล้วทำไมพี่ต้องมาเหลี่ยมผมด้วยเนี่ย
หรือว่าเซียว หรือว่าเซียวมินั่นเองนะโอ้โห
โอ้เกือบไปแล้ว นึกเพลงนึกชื่อไม่ออก
อีก3 เพลงตรงนี้อีก3เพลงตรงนี้16 17 18นะเก็บไปให้หมดเลยนะครับเก็บไปให้หมดให้ได้นะครับถ้าได้หมดจะเป็น18คะแนนนะครับถ้าพอแล้วคะแนนที่ 23นะครับเอ้ย
โอเคครับ
คะแนนที่16เพลงที่23นะครับถ้าพอแล้วเพลงไปครับ
ขอข้ามครับ
ข้ามแล้วนะครับโอ้โหเพลงอะไรครับ
อันนี้อะไรวะ เอ้ยอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้อะแต่มันมีของศิลปินมิกิ
เรดน็อตเรดน็อต
ถูกต้องแล้วครับโอ้โหเรนอตอยู่ในแพ็คอะไรครับ
อ่า ในแพ็ค Memory Archive ใช่ไหม
โอ้โหเสียดายนะ Memory Archive นะ เสียดายอยู่นะครับต่อไป24นะครับ ไอ ข้อหลังๆประมาณ20 23 24 25จะง่ายมาขึ้นมานิดนึงนะครับ ใน24นะครับ ไปครับ
อ่า อะไรนะ Give me a nightmare
ถูกต้องนะครับเอาแล้วนะครับโอ้โห
เกือบลืมชื่อแล้ว
26 นะ ถ้าใค
เกือบ
รตอบผิดเพลงนี้ พี่จะกระโดดถีบ เพราะเพลงเนี้ยยังไงครับ
เพราะว่า อยู่ใน outro ของพี่นั่นเอง
ถูกต้องแล้วครับ
<laughs> ดีนะดูคลิปพี่ก่อนเนี่ย
นะ ทุกคนได้ฟังกันบ่อยๆนะทุกคนต้องได้ฟังบ่อยๆจากคลิปพี่อยู่แล้วนะครับ รวมถึงท่านเทพด้วยไหม
เบอร์
โอเคนะครับ
เบอร์
ช่ำเถอะสุดท้ายแล้วนะครับไม่ต้องข้ามแล้วนะครับ สุดท้ายนี้แล้วนะครับพี่บอกเลยเพลงนี้เป็นหนึ่งในบันดาลใจของพี่เองนะครับพี่เอามาเพราะเพลงนี้โดยเฉพาะนะครับถ้าพร้อมแล้วคะแนนสุดท้ายนะครับจะได้17คะแนนหรือ16คะแนนเพลง
ครับ
มาครับ
แดนทาเลียน
ถูกต้องนะครับโอ
สาม้ สามตาตีด <laughs>
ได้ไม่น้อยเลยนะครับโอ้โหถือว่าข้ามไป8 เพลงนะถือว่าได้สูงอยู่นะครับ
เย้
สูงมากๆนะสูงมากเลยนะครับนี่แค่เป็น คนเล่นคนที่2เองนะครับเพราะฉะนั้นได้17เพลงนะครับ17คะแนน
ทำไปได้ไง จำแต่แพ็กอย่างเดียวไม่ได้จำชื่อเพลง
เอาละครับต่อไปเป็นหมวดของแฟนแท้กับคำถามคำตอบนะครับ จะบอกท่านเทพอย่างนี้ครับถ้าเขาตอบถูกเลยถามมาแล้วเขาตอบถูกเลยเขาจะได้25คะแนนเต็มนะครับแล้วก็รวมตังค์30
เกือบไปแล้ว
บาทด้วยนะครับ นะแต่ถ้าไม่ถูกก็ผิดเลยเป็น0นะครับไม่มั่นใจขอเปิด choice ได้นะจะมี5 choice คำตอบให้นะฮะจะหาด็อกก่อน ไม่ใช่หมา ดื่มน้ำก่อนพักก่อน
โอ้กลับไปแล้วไปจำมาทำไมเนี่ยชื่อแพ็คเนี่ยไม่ได้จำชื่อเพลงสักหน่อยเลย
โอเคนะครับตอนนี้นะครับถ้าทำเต็ม ทุกหมวดเลยนะครับ จะได้รวม92คะแนนนะครับถ้าได้นะถ้าได้เต็มตรงนี้ถ้าได้เต็มหมดเลยได้92คะแนนขึ้นสู่อันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ
นะ เรามาดูกันนะครับว่า สิ่งที่ตรงนี้นะครับจะเป็นเกิดอะไรขึ้นนะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ เอาละครับมาดูกัน โอ้โห โอ้โห รู้จักสกุลเงินไหมครับ
ครับ
สกุลเงินในอาเคียนะครับก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คืออะไรครับ
Fragment แล้วก็ Memory ครับ
ถูกต้องนะครับ สกุลเงินเหล่านี้นะครับมีไว้ซื้อเพลงนะครับ ขยาย เพื่อนก็ได้ เวทนะ ไว้ซื้อเพลงนะแพ็กนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ แต่ว่าใน World Mode ครับ นะ ผู้เล่นเนี่ยสามารถ ที่ถ้าจะ ไม่ใช่สิผู้เล่นนะครับ จะต้องใช้ stamina นะครับ จะมีบางอันใช้1ใช้2ใช้3ก็มี นะครับ อย่างที่เรารู้กัน
โอ้ย
นะครับ หากมีไม่เพียงพอครับ เราก็จะต้องใช้ memory ครับ กับ fragment เท่านั้นนะครับ ที่จะต้องเติม stamina ตรงนี้นะครับคำถามนะครับ ถามว่า stamina ใน World Mode นะครับ หากไม่เพียงพอครับ ต้องใช้ memory เท่าไหร่ fragment เท่าไหร่
โอ้โห
สกุลเงินครับ ที่จะต้องรอเวลาเนี่ย คือสกุลเงินชื่ออะไร และรอเวลากี่ชั่วโมง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสกุลเงินเหรอ
ครับ
สกุลเงินนี่คือสกุลเงินของไทยหรือว่าแค่ของในอาเซียอย่างเดียว
ในอาเคียครับ สกุลเงินในอาเคียครับ